สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาอัปเดตปลาชุดใหม่เข้าร้านนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชมครับผม ก่อนอื่นนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่ผมอัปเดตบ่อนี้นะครับ ก็ได้ทำการนำปลาในบ่อที่เลี้ยงในบ่อนี้นะครับ ขึ้นมาดูพัฒนาการนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าชว่าคาโนโกะชว่าตัวนี้นะครับ ที่กำลังขึ้นมาทานอาหารนะครับ ได้ถูกผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอรับเลี้ยงไปดูรวมถึงซื้อเพิ่มนะครับ ในบ่อนี้อีกสี่ตัว ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมาณที่นี้ด้วยครับวันนี้นะครับจะมาอัปเดตปลาชุดใหม่ที่เข้าร้านนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยแจ้งไว้ว่าจะนำปลาเกรดราคาเลี้ยงเล่นนะครับเลี้ยงเล่นสวยงามที่มีราคาตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย เข้าร้านนั้น ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆด้วยนะครับพอดีว่ามี dealer นั้นมาขอตัดนะครับ แบ่งไปไม่ใช่แบ่งครับ คือยกชุดไปทั้งหมดเลยครับ จึงไม่ได้นำปลาชุดนี้เข้าร้านเพื่อจำหน่ายนะครับ ต้องขออภัยอีกทีนึงนะครับ ก็เป็นการแบ่งๆกันไปครับ ช่วยเหลือกันตอนนี้นะครับ ผมมีปลาชุดใหม่ที่เข้าร้านก็คือเป็นปลาโชวะนะครับ จากฟาร์มอีซ่านะครับ ซึ่งถ้าจะพูดถึงโชวะก็เป็นปลาที่ผมชื่นชอบมากที่สุดนะครับ ที่เคยเคยเคยบอกมาในหลายๆคลิปนะครับ โชวะนะครับ ปลาสามสีขาวดำแดงเสน่ห์ของโชวะก็คือ มันมีการพลิกแพลง มีการพัฒนาเรื่องของสีดำนะครับ ได้ด้วยนะครับ คือดำเนี่ยสามารถที่จะไปแล้วก็มาไปแล้วก็มาได้ด้วย รวมไปถึงอย่างปลาสองตัวนี้ครับ ใครชอบแดงเยอะก็เลือกแบบนี้ ใครชอบดำเยอะก็เลือกแบบอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นปลาสายพันธุ์เดียวกันครับ แต่ว่าสไตล์ต่างกัน
ไหนหนูชอบตัวไหน
ชอบตัวนี้
ทำไมอ่ะ
<laughs> ชอบตัวไหน
ไหนตัวไหนชอบตัวไหนใช่ไหมดิไหนตัวไหนครับ
ตัวตัวนี้
โอเค
ใครชอบดำดุดำแดงเยอะขาวน้อยๆก็เลือกแบบนั้นครับ ใครชอบแบบว่าออก balance นะครับ ขาวดำแดงเท่ากัน และอย่างที่แจ้งข้างต้นครับ คือปลาสายพันธุ์โชวะนะครับ เป็นปลาที่สีดำนั้นมีการพัฒนาได้ตลอดเวลานะครับ จนกว่าจะถึงอายุของเขาที่ก็บอกไม่ได้ครับว่าอายุเท่าไหร่ มันอยู่ที่ตัวปลาด้วยครับ และตอนนี้นะครับได้นำเข้าปลาโชว่านะครับชุดใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นโชว่าจากอิซ่าคอยฟาร์มนะครับ ไซส์มีขนาดประมาณที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ เซนประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ครับ ในเรื่องของสไตล์ปลานั้นก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับใครชอบดำเข้มเต็มพลังใครชอบ กินไดโชว่าที่ขาวเปิดเยอะๆดำแดงน้อยๆหรือใครชอบ ปลาที่ออกแนวแบบเหมือนฮิโชวะนะครับฮิโชวะก็คือ ส่วนในตัวบอสตัว body เขาจะมีดำกับแดงนะครับแล้วก็ จะไป มีส่วนขาวแค่ตรงท้องนะครับ ซึ่งจะให้สไตล์คล้ายๆฮิอุซริแต่ว่าไม่ใช่ฮิอุซรินะครับเป็นเป็นโชวะเพราะว่าท้องในส่วนท้องนั้นจะเป็นสีขาวนะครับ ในอ่างนี้นะครับมี ชิโร่อยู่ตัวหนึ่งครับ <laughs> เป็นปลา โชวะนี่แหละครับแต่คือสีหลุดครับ กลายเป็น ปลาสีแดงหลุดนะครับกลายเป็นปลาขาวดำไปซึ่งก็ยังคงความสวย มีแค่ตัวเดียวครับท่านได้สังเกตเห็นนะครับ จกได้จกก่อนเลยครับ ชิโรอิซาครับ ก่อนที่จะตาลายกันไปมากกว่านี้นะครับนอกจากโชวะนะครับก็ มีกลุ่มปลาวาไรตี้นะครับ ชุดนี้นะผมจะเน้นเป็นปลากิลินนะครับสำหรับปลาสีเดียวนะครับที่เป็นปลาวาไรตี้สีเดียวก็จะเป็นคาราชิกิลินนะครับเบนิกอยกิลินแล้วก็ชากอยกิลิน ซึ่ง มันมีเสน่ห์ดีครับอันนี้น่าจะเป็นความชอบส่วนตัวของผมละ และที่ขาดไม่ได้ครับอาซากิ อากามัจิบะแล้วก็ซุซุยนะครับ ผมว่าแต่ละบ่อนั้นก็ น่าจะมีทุกบ่อมั้งครับแต่ละบ้าน ปลาสามสายพันธุ์นี้นะครับ ครับอย่างที่เขาบอกว่าเป็นปลา ปลาแฟนซีคาร์ฟอะครับ ก็คือเขามีความหลากหลายของสีสัน สีนั่นสีนี่นะครับแต่ว่า สำหรับปลาวาไรตี้นะครับอาซากิกับอากามัจิบะนะครับเป็นเป็นสายพันธุ์ที่ผมมีความชื่นชอบมากที่สุดครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมนะครับแต่คือ ชอบโดยส่วนตัวครับ ก็เลยเอาเข้าเยอะหน่อย และอาซากิ ทุกตัวนะครับ เกือบจะทุกตัวแหละครับที่เอาเข้ามาในล็อตนี้นะครับ จะมีแดงที่ท้องหมดทุกตัวครับ ในส่วนของอาซากินั้นก็จะมีแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันครับปลาคาร์ฟนะครับแต่ละตัวนั้นเขาไม่เหมือนกันนะครับชอบแบบไหนก็เลือกในแบบที่เราชอบครับ และนี่ก็เป็นปลาที่ผมชอบนะครับผมก็ถึงเลือกเข้ามาในร้านของผม นอกจากนั้นนะครับก็จะมีกลุ่มของ อุสลิที่เป็น คิอุสลินะครับเหลืองดำแล้วก็ชิโรอุสลิขาวดำนะครับมีเข้ามาบ้างนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ปลาวาไรตี้ทั้งหมดนะครับได้ผ่านการกักโรคเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ได้ถูก นำลงยังบ่อ ขายที่ร้านนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามหรือว่าเข้ามาเยี่ยมชม ที่ร้านได้ครับ ร้านตั้งอยู่ซอย สี่สิบ ถนนรังสิตนครนายกนะครับห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นครับ ตอนนี้ปลาก็ค่อยๆทยอยเติมลงบ่อเรื่อยๆนะครับยังมีปลาบางส่วนที่ยังอยู่ในห้องกักโรคที่ยังไม่ได้นำมาลงในบ่อนะครับ ก็จะค่อยๆทยอยนำลงนำมาเติมนะครับรวมไปถึง โคฮากุจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับตอนนี้โคฮากุที่ร้านเหลือค่อนข้างน้อยนะครับ สำหรับคนที่สนใจโคฮากุ น่าจะประมาณกลางเดือนนี้ครับเป็นโคฮากุจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับรวมไปถึงโชวะจากซาไกฟิชฟาร์มด้วยนะครับ มีจำนวนไม่เยอะนะครับเป็นมีจำนวนจำกัดท่านใดสนใจก็ ติดตามได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการโพสต์แจ้งทาง YouTube เรื่อยๆครับ พี่ๆน้องๆที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้นะครับ ช่องนี้นะครับเป็นช่องร้านจำหน่ายปลาคาร์ฟนะครับไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ช่องนำเที่ยวครับย้ำอีกทีนึงครับอาจจะพูดหลายครั้งต้องขออภัยด้วยนะครับคือบางคนไม่เข้าใจนะครับคิดว่าเป็นช่องนำเที่ยว สำหรับปลาชุดใหม่ เซตนี้มีของขวัญให้กับ ลูกค้า ท่านที่ เข้ามาซื้อปลาท่านแรกนะครับพอดีผมได้ ปฏิทินนะครับจาก ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นนะครับสองอันนะครับซึ่ง ชุดนี้ผมจะนำแจกกับคนที่เข้ามาซื้อปลา ชุดล่าสุดที่ผมนำเข้านะครับ เป็นท่านแรกนะครับผมจะให้ปฏิทินตัวนี้ไปเลยนะครับ เป็น ของแถมนะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อหลายตัวซื้อแบบ เปิดบ่อครบเซตหรือว่าซื้อแค่ตัวเดียวนะครับแต่คนไหนที่เข้ามาซื้อเป็นท่านแรกนะครับ ผมจะมอบผมจะมอบปฏิทินนี้ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายขออนุญาตถ่ายคลิปลงนะครับเดี๋ยวจะว่าไม่ได้แจกกันจริงๆปฏิทินอันนี้ชุดนี้นะครับผมมีอยู่สองอันนะครับอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวผมจะ แจกในแจกให้กับพี่ๆน้องๆที่ เป็นแฟน YouTube นะครับในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะแจกยังไงนะครับเดี๋ยวขอไปคิดกติกาแป๊บหนึ่งครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดตามคลิปต่อไปได้ครับ ขอบคุณครับ แจกทาง YouTube จะแจกยังไงดีเนาะ